รองผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีได้ร่วมประชุมคณะกรรมการมูลนิธิเพื่อการพัฒนากีฬาจังหวัดจันทบุรีครั้งที่ 3 ประจำปี 2555 เพื่อลงมตินำพันธบัตรออมทรัพย์ช่วยชาติจำนวนทั้งสิ้น 10 ล้านบาทของมูลนิธิที่ครบกำหนดไปฝากต่อที่ธนาคารไทยพาณิชย์ติดตามได้ในช่วงของ Sport Time ค่ะ
จากนั้นมาต่อกันที่การประชุมคณะกรรมการมูลนิธิเพื่อการพัฒนากีฬาจังหวัดจันทบุรีที่ในช่วงบ่ายวันนี้ได้จัดการประชุมครั้งที่ 3/2555 โดยมีนายเกียงเดชเข็มทองรองผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีเป็นประธานการประชุมพร้อมด้วยนางสาวสายทองจิตสว่างผู้อำนวยการศูนย์การกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดจันทบุรีในฐานะเลขานุการและกรรมการมูลนิธิซึ่งมีเวลาที่สำคัญคือการครบกำหนดการดำรงตำแหน่งคณะกรรมการมูลนิธิเพื่อการพัฒนากีฬาจังหวัดจันทบุรีชุดปัจจุบันจึงจัดการสรรหาคณะกรรมการชุดใหม่เข้าดำรงตำแหน่งเป็นเวลา 2 ปีประกอบด้วยนายวิชิตชาติไพศิษฐ์ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีในฐานะประธานกรรมการนายเกียงเดชเข็มทองรองผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีในฐานะรองประธานกรรมการนายวิเชียรนักเสียงในฐานะเหรัญญิกนางสาวสายทองจิตสว่างในฐานะเลขานุการและกรรมการมูลนิธิจำนวน 11 คนประกอบด้วยนายอัศวินสุขกฤษนายปรีดีภูศรีน้ำว่าที่ร้อยตรีอานนท์สุภาคกิจนายสมชายจิตเนื่องดร.อิซูตั้งเกียรตินายสมพลพเนียงทองนางสุการดาสุทธิพัฒนกุลนายอดิศักดิ์ถาวรวิริยนันท์นายจักรเพชรจิตงามสุจริตนายเด่นศักดิ์สอนบัณฑิตและนางสาวอภิรดีสิริวิจิตรกุลจึงนำรายชื่อเสนอต่อนายทะเบียนต่อไปนอกจากนั้นได้ร่วมหารือถึงการครบกำหนดไถ่ถอนพันธบัตรออมทรัพย์ช่วยชาติพุทธศักราช 2545 อายุ 10 ปีจำนวนทั้งสิ้น 10 ล้านบาทของมูลนิธิเพื่อการพัฒนากีฬาจังหวัดจันทบุรีที่ครบกำหนดในปีนี้ในที่ประชุมจึงจัดการสรรหาสถาบันการเงินเพื่อเปรียบเทียบผลตอบแทนระหว่างธนาคารไทยพาณิชย์ธนาคารกรุงไทยและธนาคารอาคารสงเคราะห์พร้อมลงมติให้นำเงินดังกล่าวนำฝากต่อเป็นเวลา 60 เดือนที่ธนาคารไทยพาณิชย์ประเภทฝากประจำอัตราดอกเบี้ย 4.05% แล้วจึงนำดอกผลจากการฝากไปสนับสนุนนักกีฬาและพัฒนาวงการกีฬาต่อไป